การตกภพนะคะ เป็นจั่งใดตกภพนะ พี่น้องเคยได้ยิน เข้าอกเข้าใจคำว่าตกภพเนี่ย พี่น้องเข้าใจจั่งใด สวัสดีค่ะ ครูฐาปนีนะคะ มาพ้อกันอีกนะคะ ครูฐาปนีเว้ามาจากคลิปต่างๆนะคะ คือการปฏิบัติจิต ปฏิบัติใจ ปฏิบัติธรรม จากธรรมะธรรมดานะคะ จนขึ้นเข้าสู่โลกุตระของพระพุทธเจ้า มื้อนี้ครูฐาปนีจะมาเว้าให้ฟังนะคะ มีญาติธรรมผู้หนึ่งถามนะคะ ถามพ่อท่านว่า ชีวิตเป็นปกติเนี่ยนะคะ เฮ็ดจั่งใดสิบ่ตกภพ สิอยู่จั่งใดจั่งบ่ตกภพว่าซั่น ก่อนอื่นพี่น้อง ครูฐาปนีจะมาเว้าให้ฟังก่อน คำว่าตกภพ คำว่าภพคือหยังนะคะ การปฏิบัติธรรมนะคะ คำว่าภพก็แปลว่าระลึกอยู่ข้างใน อยู่ในโลกเจ้าของผู้เดียวนะคะ ซึ่งจริงๆ การปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้านะคะ ก็คืออยู่ในโลกปัจจุบัน เฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้ จิตก็อยู่กับปัจจุบัน จะบ่ไปคิดฟุ้งซ่าน โอ้ย จักแม่นหยัง แต่แม่นหยัง ขณะที่เฮ็ดกับข้าวอยู่เดี๋ยวนี้ มือเฮ็ดหั่นผักอยู่ปั๊บปั๊บจั่งซี้ สติสตังค์ก็บ่อยู่กับมือ ก็ฟุ้งซ่าน ไปคิดถึงลูกผู้นั้น ไปคิดถึงลูกผู้นี้ ไปคิดงานผู้นั้นเป็นจั่งซี้ งานเป็นจั่งซี้ นี่คือการฟุ้งซ่านค่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านนะคะ อันนี้เป็นอกุศลของการปฏิบัติธรรม หรืออยู่ในโลกเจ้าของ เฮาเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ คิดแต่อยู่ในเจ้าของนี่ค่ะพี่น้อง คือเรื่องที่แล้วมานะคะ มื้อวานนี่เป็นจั่งซี้ เป็นจั่งซี้ เฮาบ่น่าเว้าจั่งซี้เลย เฮ็ดให้หมู่เสียอกเสียใจ เป็นจั่งซั้นจั่งซี้ อันนี้เขาเอิ้นว่าอยู่ในภพเจ้าของค่ะพี่น้อง เป็นอกุศลต่อการปฏิบัติโลกุตระธรรมะของพระพุทธเจ้านะคะ นี่คือการตกภพค่ะพี่น้อง อยู่ในภพเจ้าของนี่ คืออยู่ในภพเจ้าของ ตกอยู่ในหั้น อยู่ในภวังค์เลย คิดแต่เรื่องนั้นวนไปวนมา วนไปวนมา คันฟุ้งซ่านก็ฟุ้งขึ้นไป วนไปวนมา บ่แล้วบ่เลิกจักเทื่อนะคะพี่น้อง อันนี้เอิ้นว่าอยู่ในภพเจ้าของ ผู้ใดเฮ็ดตัวนี้อยู่จั่งซี้ตลอดเวลาพี่น้องคะ โอกาสที่จะเข้าสู่ธรรมะของโลกุตระของพระพุทธเจ้ายากค่ะพี่น้อง พี่น้องต้องอยู่กับปัจจุบัน ดึงจิตเข้ามาค่ะ มันอยู่โอเค มันอยู่ในภพ เข้าใจ ฟ้าวดึงเข้ามาค่ะ ดึงเข้ามากำลังหั่นผัก ก็ต้องเข้าใจว่าหั่นผัก ระวังมีดมันสิบาดมือเจ้าของนะคะ พี่น้องต้องอยู่กับปัจจุบัน ดึงจิตให้อยู่ปัจจุบัน อย่าไปฟุ้ง อย่าไปปรุงแต่ง เห็นผู้นั้นย่างมา เขาถามเฮ็ดหยังแม่ใหญ่ หั่นผัก ก็แล้วไปค่ะ หั่นผัก โอเค ตอบก็หั่นต่อไป จิตก็อยู่กับหั่นผัก อยู่กับปัจจุบันของการหั่นผัก อย่าไปปึงว่า โอ้ จั่งมาถามอีหยังข่อยจั่งซั้นซี้ อันนี้คือเอิ้นการฟุ้งซ่านค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้องเฮ็ดให้ได้นะคะ พี่น้องจะเบิดความทุกข์ระทมตรงจุดนี้ อันดับแรกเลยนี่ พี่น้องต้องเฮ็ดตัวนี้ให้ได้ก่อน ความทุกข์มันมาแนวนี้ล่ะค่ะ ความโกรธ ความแค้น บัดนี้พอเห็นเขามาถามเรื่องหั่นผัก โกรธพร้อมเด้อค่ะ ถามเฮ็ดหยัง เฮ็ดเวียกสิตาย เป็นหยังคือบ่มาซอยน่ะ มันมาตามมาเลยเด้อค่ะพี่น้อง ความฟุ้งซ่านมันจะมาตามมา มันแก่กันมาเลย ความโกรธ ความแค้น ความบ่พอใจต่างๆ มันจะมากันเลยนะคะ อันนี้คือเอิ้นว่าอยู่ในภพนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่คุณครูฐาปนีว่าอยู่ในภพนี่ มันจะบ่ออกมาทางปากเด้ค่ะ จะบ่ปาก จะบ่เว้า จะบ่เว้า แต่บางคนออกเด้ค่ะพี่น้อง เว้าพื้นแล้วบาด เว้าพื้นเว้าแผ่น มันบ่พอใจจั่งซั้นจั่งซี้ ฟุ้งซ่านไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง อันใดบ่ควรเว้าก็เว้าไปทั่วทีปนะคะ อันนี้คือมันบ่อยู่ในกรอบของศีลของธรรมของโลกุตระของพระพุทธเจ้า มันห่างไกลแฮงค่ะพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องต้องมีสตินะคะ ตั้งสติ มีสติก่อนสิเว้าหยัง อยู่ในโลกปัจจุบัน อยู่กับสิ่งปัจจุบันที่เฮาเฮ็ดนะคะ มันเหมือนดูเหมือนว่าเฮาจะเป็นคนเฉยเมยนะคะพี่น้อง แต่อยู่ในปัจจุบันนะคะ เฮาจะบ่ปรุงบ่แต่ง แต่ว่าเฮาโตเฮานี่ฮู้ดี แรกๆ พี่น้องจะเหมือนเป็นคนไร้น้ำใจ จะเฮ็ดเป็นแบบนั้น คือจะเฉยเมย คือจะอยู่กับแต่โลกเจ้าของ โลกปัจจุบันของเจ้าของนั่นล่ะ บ่แม่นโลกในภพจั่งที่ครูฐาปนีเว้าเด้ คือโลกในปัจจุบันที่เห็นนี่ค่ะ พี่น้องฝึกไปเรื่อยๆ อินทรีย์พละพี่น้องก็จะกล้าแข็ง จิตใจพี่น้องก็จะกล้าแข็งขึ้น พี่น้องก็จะฮู้แววไวขึ้นมาว่าอันใดควรประมาณใดว่า พี่น้องก็จะประมาณว่า ตัวนี้สามารถคุยได้อย่างสะดวกสบาย ตัวนี้บ่สมควรคุย ตัวนี้บ่สมควรเว้า พี่น้องก็จะเกิดตรงนี้ขึ้นมาเองด้วยตัวพี่น้องเองนะคะ เฮาจะเกิดประมาณด้วยตัวเฮาเอง ประมาณ คำว่าประมาณบ่แม่นว่าประมาณค่าเด้ค่ะพี่น้อง คือประมาณว่าควรหรือบ่ควรที่สิเว้าสิเฮ็ดนะคะ ค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องที่ติดตามช่องธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์ ในช่องยูทูบของครูฐาปนีนะคะ หรือในเพจธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์ ครูฐาปนีหวังว่านะคะ สิ่งที่ครูฐาปนีเว้ามื้อนี้ คงจะดึงจิตดึงใจให้พี่น้องนะคะ พ้นจากความทุกข์มื้อละเล็กละน้อยนะคะ หรือจะติดตามจากช่องเฟซบุ๊กครูฐาปนีนะคะ ก็ได้ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ครูฐาปนีค่ะ